กำลังมาท่านผู้ชม ข้าวโพดก็กำลังเขียว พี่น้อง มาพี่ละครับเฮา <laughs> สวัสดีครับเซียนส่องดาวครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ จะมาหาเพิ่นแต่หลายมื้อแล้วพี่น้อง นะ เพิ่นบ่อยู่ เห็นว่าไปเที่ยวทางไหนเพิ่งมา
เที่ยวบึงกาฬ
เที่ยวบึงกาฬ <laughs> นะครับ ข้าวโพดก็กำลังเขียวเนาะ
ครับ
ข้าวโพดกำลังเขียว เอา ท่านผู้ชม มื้อนี้มาเซียนส่องดาวเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้ ชุดบนให้แล้ว
ครับ
แต่ว่าชุดสามตัวยังทันได้ให้ นะครับ ท่านผู้ชมอย่าเผลอเด้อพี่น้องเด้อ เซียนส่องดาวนะครับ แล้วก็ชุดล่าง งวดที่ผ่านมานี่นะครับ ชุดบนของเซียนส่องดาวนะครับ แต่ที่เพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้า แต่ว่าชุดที่เพิ่นให้นี่ 036 136 ตัวนี้เลย 136 ถ้าเฮาตัดเอาก็จะได้ 16 พี่น้อง อันนี้ถ้าเฮาตัดเอาก็จะได้ 06 โอ้ ชุดสามตัว <laughs> ก็ถือว่า
ครับ
ถ้าตัดเอามาอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าจับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดเข้าก็มีนะครับ งวดบ่เข้าก็มีนะครับ พาเดินทางมาหาเซียนส่องดาวคือเก่า เอาชุดบน นี่ชุดบนที่เซียนส่องดาวเพิ่นให้นะครับ
ครับ
ก็จะให้เซียนส่องดาวเพิ่นเขียนชุดล่างบ่
ครับ
หรือเขียนสามตัวก่อน
สามตัวก่อนก็ได้
สามตัวก่อนนะ เอานะครับ สามตัวก่อนท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ให้เพิ่นย้ำชุดบนให้นำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ชุดสามตัวนี้
ครับ
891 591 โอ้
ครับ
โอ้ เน้นที่ 891 นะครับ อันนี้ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ ที่เซียนส่องดาวเพิ่นให้ แล้วก็จะให้เพิ่นเขียนชุดล่างให้บาดนี่ ชุดล่างนะครับผม เอา จังสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ มาเดือน 2 เนาะ
ครับ
ลงเนี่ย
17 เดือน 1 ครับผม
ว่า
17 มกรา
เอา
เอ้า เพิ่นคือตีเข้ายามนี้ฮะ
เอารถเนาะ
ครับ เขียนอันใหม่ก็ได้ครับผม
เนาะ
เขาอีหยังเพิ่นน่ะพ่อ เขาอีหยังเพิ่น
เขาปลูกเพิ่นบ่
โอ้ เขาปลูกเพิ่นหัวกะตีบ่
ครับ
ปาด <laughs> เพิ่นตีเขาท่านผู้ชมพุ้นน่ะ
ลืมบ่
จนเดือนมกราแล้วเนาะ
ไหน
17 มกรานะครับ
69 เนาะ
ครับ ชุดล่างนะครับเด้อ
วัน ทำนี่ละ
ครับผม
<laughs>
เอานะครับท่านผู้ชมชุดล่างได้พี่น้องเด้อ
ชุดล่าง
ครับ
ล่างวิ่ง6 5กับ6 เน้นที่6ถ้า6มาก็6
ครับ
1 6 2 6 3 6 4ถ้าหามากอะหา1กับหา2
ครับ ครับ
ตัวนี้คือ
ตัวเน้นบ่
ครับ6 2 2
62
<laughs> ครับ
ท่านผู้ชมนะครับผมเซียนส่องดาวชุดล่างและพี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับ17 มกราคม
ครับ ครับ
2569 นะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับล่าง 5 กับ 6 นะครับผม
คิดว่าติด6แล้วล่ะ
เอา
<laughs>
กับ 6 เด่นที่ 6ได้พี่น้องเด้อนะครับผม
ครับ
61 62 63 64 นะครับหลัก 5 5 1 5 2 เน้นที่หลัก 6
ครับ
นะครับเน้นที่หลัก 6 พี่น้อง61 กับ 62 เน้นคักๆคือ
ครับ
62
ครับ6 2 2 6
61จะยังจะมาอีกอยู่ป่ะครับ61เนี่ย
คิดว่าบ่น่าฮอดแต่ว่าตามสูตรซื่อๆครับ
ตามสูตร ลงให้ตามสูตร
ครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาล่างกะ16เนาะ
ครับ
ล่าง16นะครับชุดล่าง5กับ 6 เด่นที่6
คิดว่าน่าจะเป็น6 2 2 6นะว่า
คือมั่นใจ6226
ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับแคปชุดบนน้ำได้พี่น้องได้นะครับชุดบนกับชุดล่าง
ครับ
นะครับชุดบนชุด3ตัวเพิ่นให้มาแล้วนะครับ891กับ591ผู้ใดมัก81ผู้ใดมัก51นี่ตัดเอาได้พี่น้องเด้อนะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่นะครับ036กับ136นะครับตัดถ้าตัดเอาได้ทั้ง06ทั้ง16นะครับชุด3ตัว891นะครับผู้ใดมัก81ก็ตัดเอาผู้ใดมัก51ก็ตัดเอาได้พี่น้องเด้อ891ตัวเน้น591ตัวรอง นะครับเลขเด่นเลขวิ่งบน7 กับ 9
7 กับ 9งานที่ 9
เด่นที่ 9
ครับ
7 กับ 9 เด่นที่ 9นะครับ70 71 72นะครับ90 91 92นะครับ90 กับ 91 ตัวเน้น
ครับ
นี่นะครับ91บ่ครับ
คิดว่า9119นี่แหละ
นะครับ90 กับ 91ถ้า7คือ 71ชุดบน
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> มันใจตัวใดงวดเนี่ย
คิดว่า น่าสิเป็น891หรือ819นี่ล่ะ
แต่ว่ามั่นใจคือคักคือ91
ครับ91
91
คิดว่า
ถ้าละเก้ามี90 91 92เด่น 9บนคิดว่าเก้ามา
ครับ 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 ครับ
ถ้า7คือ70 71 72ถ้า7นี่มัก 71
ครับ ถ้า 7มาใช่ไหม71ตัวเดียว
อันนี้ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ชุด3ตัว891กับ591แล้วก็มามื้อนี้ไม่เพิ่นเน้นให้ชุดล่าง
ครับ
ท่านผู้ชม นับเลขเด่นเลขวิ่งล่าง5กับ6มั่นใจ6บ่ครับชุดนี้
คิดว่าน่าสิลอยลำน่ะ
6นี่
6นี่ สิมาติดบนหรือติดล่างเท่านั้น
แต่ว่าส่วนมากสูตรของเซียนส่องดาวพี่น้องชุดบนนี่ให้กันล่างไว้นำเด้อ
6นี่ ครับ ครับ
พี่น้องชุดบนนี่ให้กันล่างไว้นำ
ครับ
นะครับส่วนมากชุดบนที่จะมาล่าง
<laughs> ครับ
นะครับชุด70 71 72นี่90 91 92นี่พี่น้อง
ครับ
นะครับติดล่างไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับผม นะครับ
คิดว่า
วิ่งล่าง5กับ6เด่นที่6นะครับผม
ครับ
61 62 63 64นะครับ51 52นะครับ เน้นที่หลัก6
ครับ
62ตัวเน้นเล่นป่ะครับ
คิดว่าน่าจะเป็น6226เข้านี่แหละ
61เป็นตัวรอง
<laughs> ครับ
เอานะครับแคปหน้าจอ
ครับ
นะครับผม โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับมหาเซียนส่องดาว
ครับ
นะครับท่านผู้ชมไม่เพิ่นเน้นให้เพิ่นย้ำให้นะครับแล้วก็ย้ำชุดบนให้นำ
ครับ
<laughs> ตาชุดล่างนี่มั่นใจ6มา
คิดว่า
บนนี่มั่นใจ 9ชุดบนเนี่ย90กับ91เน้น 91ชุดล่างนี่61กับ62เน้นที่ 62
ครับ ครับ คิดว่า 62
มั่นใจ62เอาท่านผู้ชม นะครับ หามาคาชอบหาหยิบจับลอตเตอรี่
ครับ
<laughs> เอา งวดที่ผ่านบ้าน16ดีเนาะ
ครับ
งวดนี้กันยังเป็น61อีก
ติด6อีก
ติด6อีก
ครับ
นะครับ62เป็นตัวเน้น
คิดว่าน่าจะเป็น 62
61เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อ นะครับผมเอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณเซียนส่องดาวครับผม
อ่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับให้โชคให้มานนะครับผมสวัสดีครับ
จะโชคให้มานำกันเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ